วิภังคสูตร ว่าด้วยการจำแนกปฏิจจสมุปบาท พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตจักแสดง จักจำแนกปฏิจจสมุปบาทแก่พวกเธอ พวกเธอจงฟังปฏิจจสมุปบาทนั้น จงใส่ใจให้ดีเถิด เราตถาคตจักกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อย่างนั้นพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ก็ปฏิจจสมุปบาทเป็นไฉน ภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสฬายตนะ เพราะสฬายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็ชราและมรณะเป็นไฉน ความแก่ ภาวะของความแก่ ฟันหลุด ผมงอก หนังย่น ความเสื่อมแห่งอายุ ความหง่อมแห่งอินทรีย์ในหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้นๆ นี้เรียกว่าชรา ก็มรณะเป็นไฉน การเคลื่อนที่ การย้ายที่ ความทำลาย ความอันตรธาน ความตาย ความมรณะ การถึงแก่กรรม ความแตกแห่งขันธ์ ความทอดทิ้งซากศพ ความขาดแห่งอินทรีย์คือชีวิต จากหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้นๆ นี้เรียกว่ามรณะ ชราและมรณะดังพรรณนามาฉะนี้ เรียกว่าชราและมรณะ ก็ชาติเป็นไฉน ความเกิด ความก่อเกิด ความหยั่งลง คือความเป็นชลาภุชะหรืออัณฑชะปฏิสนธิ ความบังเกิด คือความเป็นสังเสทชะปฏิสนธิ ความเกิดจำเพาะ หรืออุปอุปาติกะปฏิสนธิ ความปรากฏแห่งขันธ์ ความได้อายตนะครบในหมู่สัตว์นั้นๆ ของเหล่าสัตว์นั้นๆ นี้เรียกว่าชาติ ก็ภพเป็นไฉน ภพสามเหล่านี้คือ กามภพ รูปภพ อรูปภพ นี้เรียกว่าภพ ก็อุปาทานเป็นไฉน อุปาทานสี่เหล่านี้คือ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน นี้เรียกว่าอุปาทาน ก็ตัณหาเป็นไฉน ตัณหาห้าหมวดเหล่านี้คือ รูปตัณหา สัททตัณหา คันธตัณหา รสตัณหา โผฏฐัพพตัณหา ธัมมตัณหา นี้เรียกว่าตัณหา ก็เวทนาเป็นไฉน เวทนาหกหมวดเหล่านี้คือ จักขุสัมผัสสชาเวทนา โสตสัมผัสสชาเวทนา ฆานะสัมผัสสชาเวทนา ชิวหาสัมผัสสชาเวทนา กายสัมผัสสชาเวทนา มโนสัมผัสสชาเวทนา นี้เรียกว่าเวทนา ก็ผัสสะเป็นไฉน ผัสสะห้าหมวดเหล่านี้คือ จักขุสัมผัส โสตสัมผัส ฆานะสัมผัส ชิวหาสัมผัส กายสัมผัส มโนสัมผัส นี้เรียกว่าผัสสะ ก็สลายตนะเป็นไฉน อาตนะอายตนะคือตาหู จมูก ลิ้น กายใจ นี้เรียกว่าสลายตนะ ก็นามรูปเป็นไฉน เวทนา สัญญา เจตนา ผัสสะ มนสิการ นี้เรียกว่านาม มหาภูตรูปสี่ และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ นี้เรียกว่ารูป นามและรูปดังพรรณนาฉะนี้ เรียกว่านามรูป ที่วิญญาณเป็นไฉน วิญญาณ วิญญาณหกหมวดเหล่านี้คือ จักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ ฆานวิญญาณ ชิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ มโนวิญญาณ นี้เรียกว่าวิญญาณ ก็สังขารเป็นไฉน สังขารสามเหล่านี้คือ กายสังขาร วจีสังขาร จิตตสังขาร นี้เรียกว่าสังขาร ก็อวิชชาเป็นไฉน ความไม่รู้ในทุกข์ ความไม่รู้ในเหตุเกิดแห่งทุกข์ ความไม่รู้ในความดับทุกข์ ความไม่รู้ในปฏิปทาที่จะให้ถึงความดับทุกข์ นี้เรียกว่าอวิชชา ภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ดังพรรณนามาฉะนี้ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ก็เพราะอวิชชานั่นแหละ ดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือ สังขารจึงดับ เพราะสังขารดับ วิญญาณจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ วิภังคสูตรที่สอง จบ พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ หน้าสามสี่ห้า เล่มสิบหก พระสุตตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ภาคสอง นิทานวรรค